จ้าเอ๋พี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเที่ยวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพามาตลาด โอ้ มามุมเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ทำตามหน้าที่มื้อนี้ มารับราชการ รับราชการ โอ้ยมะขามอ่อน จะแซ่บแท้วะ มัดจักบาทไหมคะ สาวบาท อืมสองมัดสองสาว มามุมเก่าเดิมๆก็ขายคือเก่าพี่น้องเลย มาเบิ่งเอา พุ่นนะ เฮ็ด พี่น้อง เฮ็ดละงู สอนบ่พี่น้อง งามๆเลยโอ้ยเฮ็ดหน่อไม้หางไฟ ไข่ผำ ขี้เหล็ก นางต้ม แมงแมงซ้อนหัวหอย กบก็มี ปู ปลานาที่ปลาตาก็มี พุ่นน่ะขิงกินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง มื้อนี้เขา รับหน้าที่เป็นคนใส่ มาหา โอ้ยผักกะแยงคืองามแท้วะ เอ้ามื้อหน้าจั่งสิมาเอาดอกเว้ย ผักกะแยงบาทเฮาถั่ว เป็นตาต้มเป็นตาตำแซ่บแท้วะ ไว้ไว้อีหลา แม่นอยู่บ่พี่น้อง เบิ่ง ผมสิดมเบิ่ง นี่บ่แนวเขาจะไปขัวใส่หนอง เขาจะไปขัวใส่หนองงัวนะ พุ่นน่ะ ผักนางกางหญ้าโอ้ยกล่องคือบ่ เข้าท่าแท้มื้อนี้พี่น้อง พามาเลาะ ยามเที่ยง ทางเมืองคือเก่าพุ่นน่ะโอ้ยผักเจ้านี่คืองามแท้วะ พุ่นน่ะ ผักงามๆเลย กุ้งก็งามคือเก่า พี่น้องเอ้ย กุ้งเจ้าเก่างามคือเก่าใหม่ๆสดๆโอ้ สดคัก ของทางนี้ก็สิเป็นของแห้ง เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้ย เบิ่งตีพี่น้อง เขาสิไปข้างใดก่อน กล้วยหอม เบิ่งติ อะโวคาโดก็มี แกะเปลือกแกะในให้เรียบร้อย รู้สิมักกับข้าวแซ่บๆว่าพุ่น ผัด บวบ ตัวนั้นผัดหมู ผัดหมูใส่ถั่ว อาหารสดอยู่ฝั่งเท่านั้นพี่น้อง บ่ไปดอกเท่านั้นมื้อนี้ สิพากลับเด้อ เดี๋ยวคนใส่สิทา คนใส่สิทาอยู่ พามาทางนี้ไปหาหยอกสาว ขายขนมหวาน <laughs> ของเสียบๆ โอ้เหมือนแหง มีหอโดนัท พะนะ พี่น้อง โดนัทใหม่ๆสดๆกำลังลง เพิ่งลง เพลงก็มี พุ่น ของกินบ้านเฮา ถั่วหน่อไม้ต้มข้าวโพดต้มโอ้ยของบ่ไหวหลายพี่น้องเอ้ยมัน มีเบิดพุ่น แม่ค้าก็นั่งตึงเสบียงอยู่ โอ้ย ผ่านแม่แล้วบ่ได้ดอกเบิ่งที่เขาแกงเด้าพุ่น ปาดปาดเขามาตาเก่าพี่น้องใหม่ๆอยู่ยังอายหวนหวนอยู่ เขาแกงเนาะ เปิดขายเด้อเปิดขายแต่วายหมุนโมงพุ่นว่าซั่น ไปไปไป หาหยอกสาว ขายนมหวานก่อนนะ มักแหนมบ่ โอ้ต่างด่านบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องพุ่น พุ่นนะพุ่นนะ น่ากินบ่ โอ้ยนมหวาน พุ่นนะกำลังมาดบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง สาวขายนมหวาน หน้าตาดี หน้าตาสวยขนมก็ น่าชิม <laughs> มาอีกแล้วจ้ะ บ่เห็นมื้อนี้บ่เห็นหน้าเพิ่นมันมืดมืดเบิ่งเนี่ย นะ เออ เอานมสั่น กล่องหนึ่งจ้ะ มีหลายรูปแบบจ้ะพูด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 ขนมเพิ่น จ้ะ ดูดิดูดิ จะกินบ่ เข้ามาถ่ายหย่อนแสงเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเหมือดตาย น้องชั้นกล่องหนึ่ง ไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ เอาไอ้นี่กล่องหนึ่ง จะเป็นซื้ออย่างแน่พี่น้องเอ้ยจากไหนตั้งแต่นี่ละ ท้องท้องนี่ละคุณตะเสียบ คนก็กำลังมาพี่น้องหลายเลย คนก็นั่งเตรียมอยู่โอ้คนอยู่ในอันนั้นก็มี เยอะแยะเลย ห้องก็วายจ้ะ ฟังทางนี้ทางเขามา ทิศทาง ห่านพักอยู่นี่ สาวสวยขายคือกัน มายามใดเพิ่นก็ยิ้มใส่ให้บ่ได้อุดหนุนเพิ่นจักเทื่อจักสิอุดหนุนหยังเพิ่น เดี๋ยวสิไปเนี่ยหาแนวอุดหนุนเพิ่นอยู่ ไปแล้วพี่น้อง จ่ายเงินเพิ่น เรียบร้อยรอแต่เงินทอน มาเด้อพี่น้องไฟเบิด เขามา เริ่มขายแล้วขายแต่บ่ายโมงกว่าพุ่น เบิ่งติ มีแต่หน้าตาหน้าทานทั้งนั้นเลยขนมหวาน มายามใดก็พอได้ หยอกเพิ่นอยู่ เพิ่นมี สามีเลยล่ะว่าสิเอิ้นลูกไผ่ว่าซั่น คือสิมีสามีเลยล่ะ จ้าขอบคุณมากจ้ะ ไปต่อเฮา ไปหยอกแม่ค้าขายผักแหน่แล้วนี้เด้อ มาย่ามได้ย่ามได้ก็มาเที่ยวแต่มาหยอกแต่เรา มาดอแต่ทายเรา ขอมะละกอสวยๆหน่อยนี่แหละเอาเอาลูกใหญ่นี่แหละอ่า ลูกหนึ่ง เนี่ย มาอุดหนุนเราก่อน เป็นจังไหน มาหล่อทายเท่าไหร่จ้ะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเอาพริกใส่ด้วยยี่สิบบาทนะจ้ะ
เป็นหก
โอเคเป็นหกสิบ
เอาเธอไหมที่นี่ผักสวยไหม
ฮะ
ผักสวยไหมที่นี่
สวยคนก็สวยเนาะนู่นเออผักก็สวยคนก็สวย มาเลยนะร้านแรกเลยจ้ะพี่น้องเอ๋ย ร้านผักเข้ามาร้านแรกเลยนี่ติดถนนเลยนี่ อ่า ถนนไฟเบิร์ดเซฟประสิทธิ์ มีร้านนกใหม่ประจำอยู่นี่ ฟังทางนี้พอแล้วขายน้ำมะพร้าวอยู่ฟังทางนี้ นะ ผู้นี้เพิ่นก็สิขาย กระเพาะปลาเพิ่นว่า
กระเพาะปลาโจ๊กจ้า
เออกระเพาะปลากับโจกบางทีมันยังไงมันหวนอยู่ รอตากเย็นจักหน่อยพุ่นน่ะเพิ่นเลิกงานพุ่นน่ะจังสิมีคนมาซื้อ ส่วนผสมก็เยอะแยะพุ่นกินแล้วเป็นตะเบื่อ <laughs> กินแล้วบ่เบื่อให้มาซื้อเพิ่มครับ ตลาดไฟเบิดข้างเขาเลยครับนี่ติดกับถนนนี่เทพประสิทธิ์พัทยาใต้ ตลาดไฟเบิดขายคู่มือ ขายคู่มือนี่เด้โจกตักสี่สิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษหกสิบบาทก็ตักอยู่เพิ่นว่า นี่ก็พอปลาตักพิตักธรรมดาห้าสิบครับธรรมดาห้าสิบพิเศษเจ็ดสิบบาทเพิ่นก็ขายอยู่ เพิ่นตักอยู่ ไปพี่น้อง มาเบิ่งแม่เฒ่าขาย ดอกไม้นี่หาทายแต่ผู้สาวหลายแล้ววะ มาทายข่อยนี่แน่วะนี่เด้ ดอกไม้ไหว้พระขายสู่มือมือวันพระก็ขายมือบ่วันพระก็ขาย ขายคู่มือขายดีคู่มือมาขายอยู่หม่องเก่าแล้ววะ อย่าไปหาเลาะมันไกลพี่น้องมาตลาดไฟเบิดไล่เทิงแนวกินได้เทิงแนวไหว้พระ เบิ่งแม่เราขาย ห้อยใหม่ๆก็มีได้นะ โมเมนต์ว่าห้อยไว้แต่สามเดือนเดี๋ยวมาขายเบิ่งที่เราเฮ็ดให้เบิ่งนะ ใหม่ๆสดๆเลยพี่น้อง เนาะ อ่ะ มาอัปเดตซ้ำนี่ล่ะพี่น้องตลาดไฟเบิด ขออนุญาตเมื่อหากินข้าวและบาน แม่บ้านทาพักติ๋วอยู่ ไปครับพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าพุ่นนะครับ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับนี้ก็ รับหน้าที่เป็น พนักงาน อ่า ให้เมียใส่ให้เมียเป็นคนใส่ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง